สวัสดีครับทัศนะรายการศึกวันลุมพินีครับสัปดาห์ที่ 130 ครับศุกร์ที่ 24 ตุลาคม คืนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันวันนี้ไม่มีกติกา MMA นะ มีแต่ muaythai แล้วก็คิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็น่าจะถูกใจคอมวยชาวไทยนะ คู่หนึ่งกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับอันฟี่ลินจากสหราชอาณาจักรเจอกับทางด้านโซมะโอกุมุระจากญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับไปที่โซมะโอกุมุระนะครับส่วนคู่ที่2ครับ muaythai รุ่นไลท์เวทไททัสพ็อกเตอร์นะครับเจอกับหลิวฉวนนะครับมวยรุ่นใหญ่รุ่น 170 ปอนด์คู่นี้เนี่ยถ้าดูจากผลงานช่วงหลังนะครับไททัสเนี่ยจะดูฟอร์มดุดันกว่าแข็งแรงกว่านะครับจัดไปที่ไททัสพ็อกเตอร์นะครับคู่ที่3ครับ muaythai รุ่นแบนตัมเวทครับแสนศักดิ์ซุปเปอร์เกอร์จรุนศักดิ์หรือว่าแสนศักดิ์พิมายพงศธรครับเจอกับลีนุสบิลันเดอร์จากสวีเดนครับคู่นี้ชอบไปที่แสนศักดิ์ดูอาวุธมวยความเป็นมวยเก๋ากว่านะครับคู่ 4 ครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับเพชรสยามจอพัทริยาเจอกับทางด้านริวกิมาซึดะนะครับมวยคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่น 125 ปอนด์นะครับคือคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมว่าริวกิน่าจะมีประสบการณ์มากกว่า แล้วก็การออกหมัดเนี่ยก็คิดว่าริวกิน่าจะดุดันกว่าเพชรสยาม ประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งเพชรสยามยังไม่มีนี่คือครั้งแรกก็อาจจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะฮะฉะนั้นออกไปที่ริวกิมาสุดะ